ร่างกฎหมายคริปโตรัฐ Arizona ผ่านฉลุย Metamask เปิดตัวบัตรคริปโต Presto ชี้เป้าบิตคอยน์สิ้นปีนี้ สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ล่าล่า สวัสดีหมู่เฮาชาวคริปโตทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน เช้านี้บิตคอยน์ยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวแนวต้าน เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะว่าอีกกี่วันพี่ส้มของเราเนี่ยจะเบ่งพลังพุ่งทะลุแนวต้านนี้ไปได้เหรียญน้องรัก Ethereum ก็วนเวียนแถวแนวต้านเหมือนกันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ดูทรงก็น่าจะต้องสะสมพลังพักรอพี่ใหญ่เบรกแนวต้านขึ้นไปก่อน ฝั่งเอาคอยวันนี้เขียวชื่นรื่นรมย์เลยนะครับ เพราะช่วงนี้บิตคอย sideway ตื้อๆรอเบรกแนวต้านอยู่ เงินก็เลยไหลเข้ามาฝั่งเอาคอยทำให้ช่วงนี้ก็ดีขึ้นมานะครับ และถ้ามาดู Bitcoin Dominance จะเห็นได้ว่าตอนนี้ บี ที ซี ยังครองส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ Ethereum ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหรียญอื่นๆอีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าอยากให้ Altcoin Season กลับมาต้องลุ้นกราฟสัดส่วน บี ที ซี ลดลงนะ พวก Altcoin ถึงจะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ปริมาณเม็ดเงินไหลเข้าออก Bitcoin อี ที เอฟ อัปเดตล่าสุดเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับ ทุกเจ้าขายออกเพียบเลยสิริรวมยอดแล้วขายอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า ที่ซื้อเข้ามากันรัวๆ นี่ก็อาจเป็นสัญญาณของการพักตัวของ Bitcoin ก็เป็นได้ Ethereum อี ที เอฟ ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ มีแค่ Bitwise ที่ขายออกไป สามจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ Fear and Greed Index วันนี้อยู่ที่ หกสิบ จากเมื่อวาน ห้าสิบสี่ นะครับ ตลาดก็กลับมาอยู่ในฝั่งของความโลภกันอีกครั้งหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยอยู่ในโซนปกติก็เป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นตลาดเนี่ยกลับมาอยู่ในฝั่งความโลภสุดขีดกันอีกครั้งก็เป็นได้ ดูภาพรวมกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูข่าวคริปโตวันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ข่าวแรกบริษัท trading เชิงอัลกอริทึมอย่าง Presto Research เนี่ยได้คาดการณ์ว่า Bitcoin อาจพุ่งแตะ สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยอิงจากหลายปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตของตลาดคริปโต โดยปีเตอร์ชุงหัวหน้าวิจัยของ Presto แกได้ออกมาบอกว่าปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์เนี่ยมาจากการวิเคราะห์จากอัตราส่วน Indicator เอ็ม วี อาร์ วี นะครับ โดยประเมินมูลค่าที่รับรู้ของ Bitcoin ภายในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็คูณด้วยค่าเฉลี่ย สามจุดห้า เท่า ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในอดีต และได้การประมาณการราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อ บี ที ซี อีกทั้งยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกเช่นการยอมรับในระดับสถาบันที่จะนำ Bitcoin มาเป็นสินทรัพย์สำรองของบริษัทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ และ Presto เนี่ยคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดคริปโตจะขยายไปถึง เจ็ดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ในปีนี้อีกด้วย นอกจากนี้ทางปีเตอร์ได้เปรียบเทียบ Bitcoin กับทองคำนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีกว่าหลายด้าน เช่น มีจำนวนจำกัดที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญในขณะที่ทองคำเนี่ยยังสามารถขุดเพิ่มได้ อีกทั้ง Bitcoin ยังสามารถโอนได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ปลอดภัยผ่านเครือข่าย แตกต่างจากทองคำที่มีข้อจำกัดในการขนส่งแล้วก็จัดเก็บ แถม Bitcoin เนี่ยยังสามารถตรวจสอบได้ผ่านบล็อกเชนนะครับ ลดความเสี่ยงจากการปลอมแปลงได้อีกด้วย ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ทางปีเตอร์แกยังบอกอีกว่า Solana จะพุ่งแตะ ห พัน ดอลลาร์ในปีนี้ เนื่องจากการยอมรับในระดับสถาบัน แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีของเครือข่าย ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวนะครับที่มาในช่วงตลาดที่กำลังจะเปลี่ยนโมเมนตัมเป็นขาขึ้น ซึ่งจะเป็นอย่างนั้นไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูไปด้วยกัน ถัดมามีข่าวว่ารัฐ Arizona สองร่างกฎหมายเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็คริปโตอย่าง เอส บี หนึ่งสามเจ็ดสาม แล้วก็ เอส บี หนึ่งศูนย์สองห้า เนี่ยผ่านสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยร่างกฎหมาย เอส บี หนึ่งศูนย์สองห้า เป็นข้อเสนอในการแก้ไขกฎหมายที่จะอนุญาตให้รัฐเนี่ยสามารถจัดตั้งทุนสำรองบิตคอยน์เชิงยุทธศาสตร์ได้นะครับ และก็สามารถนำเงินสาธารณะเนี่ยไปลงทุนใน virtual currency เช่น Bitcoin ได้ เปิดทางให้รัฐถือครองแล้วก็ลงทุนคริปโตได้อย่างถูกกฎหมาย โดยผ่านไปด้วยคะแนนเสียง สามสิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า เสียง แล้วก็ เอส บี หนึ่งสามเจ็ดสาม เป็นข้อเสนอที่จะจัดตั้งทุนสำรองสินทรัพย์ดิจิทัลในระดับรัฐนะครับ เพื่อถือ Bitcoin Stablecoin แล้วก็ เอ็น เอฟ ที อย่างเป็นทางการ ที่จะบริหารโดยเหรัญญิกของรัฐนะ แล้วก็ลงทุนได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ อันนี้ผ่านไปด้วยคะแนน สามสิบเจ็ด ต่อ สิบเก้า เสียง ซึ่งตอนนี้เหลือแค่ให้ผู้ว่าการรัฐแคที่ฮอปเซนก็จะมีผลบังคับใช้นั่นเอง โดยถ้าผู้ว่าการลงนามเมื่อไหร่หมายความว่า Arizona จะกลายเป็นรัฐแรกของอเมริกาเลยนะครับ ที่จะถือครองบิตคอยน์แล้วก็คริปโตอย่างถูกกฎหมาย ในฐานะสินทรัพย์สำรองของรัฐ และเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าบิตคอยน์เนี่ยกำลังถูกยกระดับนะครับสู่การยอมรับในภาครัฐอีกด้วย ก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับว่าทางผู้ว่าเคทีฮอปจะลงปากกาเมื่อไหร่ และไม่แน่ถ้าเซ็นอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ราคาบิตคอยน์กระชากขึ้นไปอีกก็เป็นได้ จะเป็นอย่างนั้นไหมเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน ต่อมากระเป๋าเงินดิจิตอลบนโลกคริปโตที่ใครๆก็รู้จักอย่าง Metamask ได้เปิดตัวบัตรคริปโตรูปแบบใหม่นะครับที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้จ่ายเงินจากกระเป๋าที่เราเป็นคนเก็บรักษากุญแจด้วยตัวเอง โดยบัตรนี้ได้รับการ support จาก Mastercard แล้วก็พัฒนาร่วมกับบริษัทพันธมิตรอย่าง Composecure แล้วก็ Binance นะครับ โดยใช้ Smart Contract ในการทำธุรกรรมในชีวิตจริง โดยเวลาประมวลผลต่ำกว่า ห้า วินาที ซึ่งบัตรนี้เนี่ยทำงานบนเครือข่าย Linea ที่เป็น Layer สอง บน Ethereum จุดขายหลักของบัตร MetaMask ก็คือการเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่านะครับ เมื่อเทียบกับกระดานเทรดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ เพราะมีความเสี่ยงสูงจากการถูกแฮ็ก เช่นกรณีของ Bybit ที่สูญเสียเงินถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์จากการถูกแฮ็กเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ MetaMask ก็ต้องมาแข่งขันสูงในตลาดนะครับ เพราะกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อย่าง Binance Bybit Coinbase แล้วก็ Crypto dot com เนี่ยต่างก็มีบัตรเดบิตคริปโตให้บริการอยู่แล้ว รวมถึงบางเจ้ายังมีฟีเจอร์ cashback เป็นคริปโตเมื่อใช้บัตรชำระสินค้าแล้วก็บริการคริปโตอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าตอนนี้บัตรคริปโตก็เป็น Red Ocean แล้วนะครับ ถ้าของใครดีของใครเด็ดคนก็น่าจะใช้เยอะ ซึ่งก็เหมือนบัตรเครดิตยุคปัจจุบันนั่นแหละครับ เจ้าไหนที่เข้าร่วมรายการเยอะส่วนลดเยอะคนก็น่าจะหันไปใช้มากขึ้นนั่นเอง ก็ต้องมารอดูกันต่อนะครับ เพราะคิดว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการแข่งขันเท่านั้น ในอนาคตเนี่ยจะต้องมีเจ้าอื่นออกมาอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไง หรืออยากจะเสริมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ในพูดคุยกันได้เสมอ สุดท้ายก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยจะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Arizona มาแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ